สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปส่งมอบรถนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ให้กับพี่ธงชัยเนาะไฟแนนซ์ผ่านตอน 4:30นะคะ เราก็ ออกจากรามอินทรานะคะ
ออก
ไปที่ไหนคะน้องละ
ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไป ไปชลบุรีกันค่ะทุกคน
ไปชลบุรีนะคะ
นี่ ลูกค้านะคะกำลัง เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้นะเป็นวันหยุดจะเป็นวันหยุดยาวสิ้นปีแล้วนะคะ ลูกค้าก็รอเราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะ
รอรับรถได้เลยค่ะกำลังไปส่งถึงที่ค่ะ นะคะ ตรวจสอบรถนะคะ สวัสดีค่ะพี่ธงชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากยินดีนำเนาะพี่เนาะรถคันนี้เนาะวันนี้เขาก็เป็นเรื่องดีเนาะส่งมอบรถกระบะให้พี่
ครับ ครับผม
ธงชัยหอด ชลบุรี
ครับ
หนูอยากสอบถามการบริการของหนูค่ะเป็นจังไดแน่ บริการดีบ่
ก็คือการบริการก็คือได้พูดได้คุยกันตลอดว่าในเพจแล้วตอนแรกมันติดต่อเบิ่งในเพจแล้วก็ว่าช่วง
ค่ะ
นี้เป็นโปรโมชั่น
ค่ะ
ก็คือว่าช่วงโปรโมชั่นฟรีดาวน์จะได้ดีฟรีดาวน์ได้ก็คือแบบว่า มันตอบโจทย์สำหรับผมกับ เพิ่งเริ่มจะเริ่มอาชีพนี่
ค่ะ
ก็เลยมองเบิ่งกระเบิ่งหลายเพจแหละแต่ว่าเบิ่งเพจนี่เบิ่งทั้งในคลิปพร้อมว่าเฮ้ย มีอุปกรณ์เสริมนั่นเสริมนี่ตีตู้ให้มี กระทะมีเสริมแหนบตรงนี้นั่นก็มีเยอะแยะช่วงโปรโมชั่น
ค่ะ
แล้วกับฟรีก็เลยแบบว่าตัดสินใจที่จะเลือกแล้วก็คุยกับเซลล์ติดต่อกับเซลล์ไป
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็โอเคการบริการของเซลล์ก็ดีครับก็คือพูดคุยกันตลอดติดต่อกันตลอดเวลาบ่มีว่า
ค่ะ
อยู่ดีๆก็ขาดหายไปเลยคือติดตามตลอดก็ดีครับ
อ่าค่ะ จ้ะ แล้วก็ในส่วนของไฟแนนซ์นะคะเขาจัดไฟแนนซ์ประมาณ3 มื้อแล้วพี่เนาะ
ครับ
เส้นวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
วันมื้อนี้หูผลตอน4
มัน
โมงแลงเนาะเขาก็ขับรถมาส่งพี่เลย
ครับ
ก็
คือการขนส่งก็คือถึงบ้านครับก็คือ
จัดไฟแนนซ์ฮอดถึงที่เลย
ครับไฟแนนซ์กับมาเส้นถึงที่ทำงานเนี่ยคือโอเคครับการบริการดีครับ
ค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะขอบคุณไฟแนนซ์CIMB เนาะพี่เนาะที่เพิ่นซอยดันเคส
ครับผม
เพราะว่าเคสนี้ หนูขออันนี้นิดนึงนะพี่เพราะว่าพี่เพิ่งมีเครดิตเนาะ
ครับผม
ผ่อนบ้านได้3 เดือน แล้วก็ยอดจัดเพิ่นก็จัดให้เต็มเลยนะคะก็ขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอให้รถคันนี้ขับขี่ด้วยความปลอดภัยเฮงๆร่ำรวยค่ะพี่
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
บ๊ายบาย